เดิมสนิทสวยงามมาก โหสวยมาก รถคันนี้มันไม่มีที่ติเลยนะเนี่ย น็อตแก้มเนี่ยน็อตฝากระโปรงพวกนี้ถ้ามันถอดเมื่อไหร่ปุ๊บต่อให้ช่างเก่งแค่ไหนหรือว่าทำสีอะไรมาขอบน็อตเนี่ยบ่าน็อตเนี่ยมันจะมีรอยขยับไม่มีบ่าขยับไม่มีร่องรอยของการถอดน็อตเลยความสวยงามของเครื่องไม่มีคราบน้ำมันไม่มีละอองน้ำมันได้ดีไซน์เป็นดำแดงเดินด้ายตะเข็บแดงมาแล้วก็ได้ตัวสีแดงที่ลูกค้าตัดมาเนี่ยสวยงามมากคันนี้ดีไซน์ของตัวรถนี่ออกแบบมาได้แจ๋วจริงๆมันสูงมันไม่อึดอัดนะมันไม่แคบเลยตัวใหญ่ๆอย่างบอยเนี่ยสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกน้ำหนักหนึ่งร้อยหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยนั่งอย่างเงี้ยถือว่าไม่อึดอัดเลยอ่ะ กลับมาพบกับผมเซลบอยครับวันนี้บอยมีรถน่ารักน่ารักมานำเสนอท่านผู้ชมครับสำหรับคันนี้ครับเป็น SUZUKI SWIFT ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จด สองพันยี่สิบสอง ครับเป็นตัว หนึ่งจุดสอง GLX ครับตัวท็อปนะรายละเอียดของตัวรถเขาน่ารักมากคันนี้สีดำเหลืองตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะเล่มทะเบียนลงสีดำเหลืองมาเลยไม่ได้รถกลับสีกับอะไรนะครับรถได้เป็นสภาพนี้เลยจดทะเบียนเป็นดำเหลืองมาเลยใครถูกใจคันนี้ชอบรถน่ารักน่ารักแบบนี้ทางนี้เลยครับ คิว อาร์ Code Boy แอดไลน์ คิว อาร์ Code Boy ได้เป็นเจ้าของเจ้าตัวเล็กคันนี้แน่นอนครับมาครับเรามาดูรายละเอียด detail ของตัวรถกันโคมไฟหน้าครับได้โคมไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ครับ แล้วก็จะได้ตัวไฟ แอล อี ดี ตัดกรอบตรงนี้ด้วย ดีไซน์สวยมาก กระจังหน้าขนาดใหญ่ของเจ้า Suzuki Swift เขา มีโครเมียมคิ้วโครเมียมตัดยาวเลยแล้วก็เป็นโลโก้ตัว S ครับ ด้านล่างได้สเกิร์ตด้านล่างชุดแต่งรอบคันมาเรียบร้อยแล้วได้ไฟตัดหมอกมา คันนี้เอาชุดแต่งมาเต็มนะครับไม่ได้เอาส่วนลดเลยเหมือนกับเจ้าของที่เขาซื้อป้ายแดงมาเนี่ยเอาชุดแต่งมาเต็มเลย มาดูด้านข้างกันบ้างครับขนาดแม็กและยางครับ ยางตัวนี้เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้ขนาดยางมาที่ หนึ่งแปดห้า ห้าห้า อาร์ สิบหก ได้ล้อขอบ สิบหก ครับล้อแม็กอัลลอยของเดิมโรงงานขอบ สิบหก คิ้วล้อ มีไฟทับทิมนะครับตัวนี้เป็นไฟทับทิมทั้งซ้ายและขวานะ สเกิร์ตด้านข้างตัดเส้นสติ๊กเกอร์สีเหลืองตัวนี้เป็นสติ๊กเกอร์นะครับนะสติ๊กเกอร์ กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้าได้ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาเรียบร้อยแล้ว มือเปิดประตูครับสำหรับตัวรถเป็นสีเดียวกับตัวรถได้ปุ่ม keyless เปิดล็อกปิดล็อกมาด้วยมาดูโครงสร้างหลักกันครับมาแผงข้างประตูครับดีไซน์ของ เขา ตัวนี้เป็นผ้านะวัสดุตรงนี้ด้านข้างนี้ก็เป็นผ้าได้ที่วางแก้วมาเส้นสีแดงเนี่ยลูกค้าเดิมแต่งมาแน่นอนพวกนี้บอกแล้วไงว่าคันนี้เอาชุดแต่งมาเต็มคันเลยนะครับ ได้ที่วางแก้วมามาดูโครงสร้างหลักกันครับ นี่ ตะเข็บเบสอาร์ครับ สวยงามมาก ดูเพจตัวรถกันครับมานี่ครับเพจตัวรถเพจตัวรถอันนี้ก็จะเป็นโมเด็มรถอันนี้เป็นหมายเลข ตัว ท้ายอันนี้เป็นหมายเลขตัวถังรถยนต์ นะครับนี่หมายเลขตัวถังรถยนต์อันนี้เป็นหมายเลขเครื่องยนต์ เพจสวยมาครับประตูหลังครับที่เปิดประตูอยู่ด้านบนนี้ ดูแผงข้างกันครับ วัสดุทั้งหมด ตรงนี้เป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับมือเปิดประตูเป็นโครเมียมมาดูโครงสร้างหลักกัน นี่ครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คครับ สวยงามมาก มาดูตัวฝาท้ายรถกันด้านท้ายรถกันบ้าง ไฟท้ายนะครับเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เป็นตัว C แบบนี้นี่แล้วก็ตัวไฟเลี้ยวกับไฟ ไฟถอยเป็นหลอดไฮโดรเจนครับ ไฟท้ายให้มาทั้งหมดสามดวงตำแหน่งที่หนึ่งตำแหน่งที่สองและตำแหน่งที่สามตรงนี้ครับได้ใบปัดน้ำฝนหลังมาสเกิร์ตล่างครับได้ปลายท่อมาเป็นปลายท่อหล่อ สองอันครับ ท่อออกฝั่งเดียวนะครับแต่อันนี้ได้สเกิร์ตมาสวยคันนี้สวยสวยจริงๆได้ชุดได้ชุดแต่งรอบคันเลยฝาท้ายครับมาดูโครงสร้างหลักกันก่อนเลยนี่ ตัวรางน้ำครับ เม็ดอาร์คนี่ตัวสุดท้าย ดูน็อตฝาท้ายครับนี่ไม่เคยแกะเลย รถคันนี้สดจริงๆสภาพเดียวกับป้ายแดงเลยนี่ น็อตไม่เคยแกะเลยครับรางน้ำครับ แล้วก็แผ่น ตัวนี้เบาะตัวนี้พับได้นะเดี๋ยวถอดแผ่นให้ดูก่อนแป๊บหนึ่งนี่ เบาะแบ่งเป็นสี่สิบ หกสิบครับ แบ่งเป็นสี่สิบ หกสิบสามารถพับได้ตัวนี้ฝั่งสี่สิบ ตัวนี้ฝั่งหกสิบ พับเบาะเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้แล้วก็ ซุ้มยางอะไหล่มา ตัวนี้จะเป็นชุดปะลม ครับมาดูซุ้มกันครับ นี่ครับ นี่คือซุ้มยางอะไหล่เดี๋ยวดูข้างในเนี่ยข้างในเนี่ยเห็นไหม สวยๆเลยเดิมเดิมสนิท ได้ปั๊มลมอัตโนมัติแล้วก็น้ำยาปะยางครับแล้วก็เครื่องมือชุดถอดล้อหูลาก standard มาดูฝั่งขวามือด้านตัวรถกันบ้างครับ นี่เป็นตะเข็บเอสอาร์ครับ เดิมสนิทสวยงามมากประตูฝั่งคนขับครับได้ปุ่ม keyless มาเหมือนกัน ทีนี้ แล้วก็ตัวนี้ครับแผงข้างประตูกระจกออโต้ฝั่งคนขับอันนี้เป็นปุ่มพับ กระจกและนี่เป็นปุ่มปรับกระจกครับนะดูโครงสร้างหลักกัน นี่ครับตะเข็บเม็ดอาร์ค สวยงามมากเดี๋ยวไปชมหน้าห้องเครื่องกันครับว่าหน้าห้องเครื่องจะสวยงามขนาดไหนรถใหม่ๆสภาพเหมือนป้ายแดงแบบนี้ไปดูหน้าห้องเครื่องอีกจุดหนึ่งท่านหน้าห้องเครื่องจุดสุดท้ายเนี่ยสวยนะคันนี้ชนป้ายแดงได้เลยนะครับมาครับมาชมหน้าห้องเครื่องกันอ่า โหสวยมาก รถคันนี้มันไม่มีที่ติเลยนะเนี่ย นี่ดูน็อต น็อตฝากระโปรงเนี่ย ดูน็อตแก้มเนี่ย อ่ะค่อยๆบอกจุดสังเกตกันน็อตแก้มเนี่ยน็อตฝากระโปรงพวกนี้ถ้ามันถอดเมื่อไหร่ปุ๊บต่อให้ช่างเก่งแค่ไหนหรือว่าทำสีอะไรมาขอบน็อตเนี่ยบ่าน็อตเนี่ยมันจะมีรอยขยับดูยังไงก็รู้ครับอ่ะเลขตัวถังรถอยู่ตรงนี้นี่นี่ท่านผู้ชม นี่ครับเลขตัวถังรถจะอยู่ตรงนี้นะ อ่า มาดูคานหน้าครับ นี่ครับคานหน้าเห็นไหมครับ ไม่มีบ่าขยับไม่มีร่องรอยของการถอดน็อตเลยอีกฝั่งเช่นกันครับมาเนี่ย นี่เห็นไหมครับ ดูน็อตแก้มครับ ชมกันไปแบบช้าๆเลยครับเนี่ยน็อตแก้ม น็อตฝากระโปรงครับ สวยงามมากครับดูเครื่องครับท่านผู้ชม กล้องจับภาพไปที่เครื่องเลยครับดูความสวยงามของเครื่องไม่มีคราบน้ำมันไม่มีละอองน้ำมัน ไม่มีความสกปรกไม่มีคราบน้ำมันติดเลยคันนี้สวยจริงๆตัวเครื่องสวยเหมือนเราไปเดินในป้ายแดงแล้วไปขอดูรถตัวอย่างอ่ะอย่างนี้เลยสภาพเหมือน feel นั้นเลยครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ให้แรงม้ามาที่ แปดสิบสอง แรงม้าใครอยากเห็น ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรคันนี้ทำได้นะอยากใช้รถประหยัดประหยัดน่ารักน่ารักสวยๆแบบนี้ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรอัตราค่าเฉลี่ยของการกินน้ำมันนะคันนี้ทำได้แน่นอนได้เห็นแน่ครับอ่ะเดี๋ยวเราไปชมภายในห้องโดยสารกันครับว่าจะสวยงามขนาดไหนบอดี้รอบคันสวยกริบเลยเราไปชมภายในกันครับแต่เข้ามาอยู่ภายในเจ้าตัวเล็กคันนี้กันแล้ว Suzuki Swift กุญแจเป็น keyless push start ขอเหยียบเบรกสตาร์ทเครื่องก่อน โหนุ่มเสียงนุ่มหวานหูเงียบสนิทเลย ดูดีไซน์ภายในสิครับทั้งคันเลยเนี่ยตัดลายด้วยดำแดงดำแดงเนี่ยลูกค้าตัวนี้น่ะสั่งทำมาเลยนะไม่ว่าจะเป็นตัวคอนโซลตัวเบาะเบาะตัวนี้ครับเป็นเบาะหนังครอบไปนะครับนี่ตัวนี้นี่เบาะเดิมๆเขาเนี่ยจะเป็นตัวผ้าตัวนี้ ลูกค้าเขาก็เลยทำตัวหนังครอบตรงนี้มานะครับได้ดีไซน์เป็นดำแดงเดินด้ายตะเข็บแดงมา คอนโซลด้านบนครับ ตัวนี้เป็นพลาสติกครับนะ แล้วก็ได้ตัวสีแดงที่ลูกค้าตัดมาเนี่ยสวยงามมากคันนี้ดีไซน์ของตัวรถนี่ออกแบบมาได้แจ๋วจริงๆแอร์ครับช่องริมซ้ายสุดเป็นแอร์เหลี่ยม ตรงกลางเน้นความคลาสสิกด้วยเป็นตัวแอร์ช่องกลมและฝั่งผู้โดยสารฝั่งคนขับก็จะเป็นแอร์เหลี่ยมเหมือนกันนี่ตรงนี้เป็นลิ้นชักใส่ของครับ มาดูรายละเอียดกันครับนี่ อย่างแรกเลยโชว์มือเดียวก่อนนี่ รถลำดับที่หนึ่งครับนี่มือเดียวครับรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด จดทะเบียนปี สองห้าหกห้า คือปี สองพันยี่สิบสอง เป็นตัว Swift หนึ่งจุดสอง เนี่ย GLX ตัวท็อปครับฉะนั้นหน้า สิบแปด ต้องไม่มีหน้าการโอนกรรมสิทธิ์เห็นไหมนะหน้า สิบแปด โล่งแปลว่ารถมือเดียวป้ายแดงครับคันนี้ สวยงามครับ ด้านบนครับวิทยุได้เป็นหน้าจอ touch screen ขนาดใหญ่เลยนี่ตรงนี้นะ touch screen ขนาดใหญ่เลย เล่นอะไรได้บ้าง วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม บลูทูธนะครับ แล้วก็จะเป็นการเสียงที่ใช้การเชื่อมต่อจากบลูทูธนะครับ Android Audio นะครับ Apple CarPlay ก็เล่นได้ตัวนี้นะ ใช้งานได้ สุดจริงๆ คันนี้ แอร์เป็น Air Digital Auto ครับนะตัวนี้เป็นปรับพัดลม ตัวนี้เป็นปรับอุณหภูมิ ครับ ตัวนี้เป็นปรับโหมด ตรงนี้จะมีโหมดอยู่เนี้ยเอาแอร์ลงขา เวลาเราใช้เราชอบเอาแอร์ลงขาแบบเนี้ยเย็นสบายดี แล้วก็ power outlet นี่ สิบสอง โวลต์ได้มาตรงนี้ วิทยุตัวนี้มันสามารถเชื่อมต่อดูหนังได้โดยมี เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ ยู เอส บี port สำหรับเชื่อมข้อมูลเสียงเพลงได้ที่วางของมาตรงนี้ที่วางแก้วได้มาสองตำแหน่ง เกียร์ครับ เป็นเกียร์ ซี วี ที สเต็ปเกียร์มีตั้งแต่ตัว L ขึ้นทางลาดชันตัว D ตัว N ตัว R ตัว P แล้วตรงนี้เป็นปุ่มกดเท่าไหร่สำหรับเวลารถดับเครื่องอยู่ที่ห้างแล้วจะปลดเกียร์ว่างก็ดับเครื่องก่อนนะให้เรียบร้อยก่อนแล้วกดตรงนี้แล้วโยกมาที่เกียร์ว่าง อันนี้เบรกมือหุ้มด้วยหนังเทียมครับ ตัวนี้เป็นหนังเทียมนะ เป็นเหมือนหนังเหมือนพลาสติกนะครับ มาดูที่หน้าจอเรือนไมล์กันบ้างครับ รถคันนี้ ปี สองพันยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง อายุรถ สี่ สี่ ปี สาม ปีวิ่งไปแล้ว ห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบห้า กิโล ตกปีละประมาณไม่ถึง สองหมื่น โล ถือว่าวิ่งน้อยมากคันนี้ครับ ใช้ได้เลยนะ วิ่งน้อย พวงมาลัยครับ หุ้มด้วยหนังท้ายตัดตัวนี้ เป็นสามก้านนะครับ พวงมาลัยสามก้านท้ายตัด ฝั่งซ้ายมือเนี่ยเป็น multifunction แล้วก็มีปุ่มวางสายรับสายโทรศัพท์ แล้วก็มีปุ่มเชื่อมต่อบลูทูธด้วยเนี่ย กดเนี่ยเชื่อมต่อบลูทูธ แล้วก็วางสายรับสายโทรศัพท์ครับ ด้านขวามือเป็น cruise control รถเล็กๆแบบนี้ได้ cruise control มาด้วย ก็เดินทางต่างจังหวัดก็สบายนะตัวเนี้ยบอยเคยลองใช้อยู่เหมือนกัน set cruise control เนี่ยมันก็สบายจริงๆ ด้านบนบ้างมา ม่านบังแดดได้กระจกสองหน้ามา ไฟส่องแผนที่ครับได้มาหนึ่งตำแหน่งสำหรับด้านหน้านี้ แล้วก็ม่านบังแดดสำหรับฝั่งผู้โดยสารได้กระจกสองหน้ามา ชอบตรงเนี้ย headroom อ่ะโหสุดยอดเลย มันสูงมันไม่อึดอัดนะ มันไม่แคบเลย ตัวใหญ่ๆอย่างบอยเนี่ยสูงร้อยเจ็ดสิบหกน้ำหนักหนึ่งร้อยหนึ่งกิโลกรัมเนี่ย นั่งอย่างเงี้ยถือว่าไม่อึดอัดเลยอ่ะ ชอบตรง headroom มันถือมันโล่งสบายอ่ะ เดี๋ยวไปชม feel นั่งหลังกันครับสำหรับด้านหน้าเดี๋ยวบอยชอบ ชอบละรักเลยไปไปชม feel ด้านหลังกันโอ้เราเข้าไปอยู่ในผู้โดยสารตอนหลังกันแล้ว ก็ยังรู้สึกว่ามันโล่งสบายอยู่เหมือนเดิม เพราะว่าอย่างที่บอกอ่ะเขากำหนดตัว headroom เนี่ยให้มันสูง นะทั้งมานั่งใน Swift เนี่ย headroom เนี่ยค่อนข้างจะสูงแล้วมันรู้สึกว่ามันโล่งอ่ะ ตัวใหญ่ๆอย่างบอยนั่งสองคนกำลังสวย แต่ถ้าถ้าตัวไม่ใหญ่นะครับ ผู้ใหญ่ขนาดกลางๆ ตัวไม่ได้ใหญ่มากนั่งสามคนได้ เพราะว่าหมอนรองศีรษะรองรับสำหรับผู้โดยสารมาสามตำแหน่ง ด้านหลังก็เช่นเดียวกันตัวนี้เป็นที่หุ้มเป็นหุ้มเหมือนกันนะ ได้ตัวเบาะที่เดินได้ตะเข็บแดงแล้วก็ดีไซน์เบาะเป็นสีแดงดำแดงมา Legroom ครับบอยไม่ได้ปรับเบาะขึ้นไปข้างหน้าเลยนะ legroom เหลือๆ feel ดีครับ เดินทางไกลๆถือว่าได้เลยออกต่างจังหวัดเนี่ยนะนั่งสบายๆแน่นอนแบบนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปลอง test drive กันหลักการขับขี่เป็นอย่างไร รถสวยรอบคันแบบนี้แล้วช่วงลงช่วงล่างเป็นอย่างไร ไปชมกันครับป่ะมาครับ เรามาลอง test drive เจ้า SUZUKI SWIFT คันนี้กัน ปี ยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง รถใหม่ๆเลย สวยๆเลย เดี๋ยวไปลอง ไปลอง นอกโชว์รูมกัน ขับดีอ่ะ เสียงเงียบนิ่มมาก เดี๋ยวไปลองตรงทางขรุขระดูบ้าง อันนี้ขึ้นทางขรุขระเนี่ย โช้คเงียบสนิทช่วงล่างดีมาก เดี๋ยวลองลงทางลาดชันดูดีว่าสเกิร์ตหน้าติดหรือเปล่า ติดนิดนึงนะระวังขับใครได้คันนี้ไปลงทางลาดชันก็ให้ระมัดระวังนิดนึงทางแบบทิ่มลงอย่างเงี้ยมันก็ติดหน่อยนึง ดูช่องว่างพวงมาลัยครับ เนี่ยโยกซ้ายโยกขวาไม่มีเสียงคึกคักเลย นะครับ นี่เหยียบในซอยนะ ก็ถือว่าดีครับ อัตราการเร่งก็ถือว่าใช้ได้ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี กับ แปดสิบสอง แรงม้าสำหรับอีโคคาร์ขนาดนี้ถือว่าทำได้ดี เดี๋ยวลองทางยาวๆสัก สองร้อย เมตรดูดูระบบเกียร์ ซี วี ที ครับ ว่าเวลาเปลี่ยนเกียร์ความรู้สึก feel การเปลี่ยนเกียร์เป็นอย่างไรสำหรับการนั่งเนี่ยบอยชอบ กว้างนั่งสบาย ทั้งๆที่มันเป็นดูแล้วเหมือนรถคันเล็กๆนะ แต่เวลานั่งแล้วรู้สึกมันเหลือพื้นที่ headroom เนี่ย feel ดีมากเพราะเหลือสูงเลยไม่อึดอัด มันทำให้เราไม่อึดอัดด้วย ถ้าเกิดตัว headroom เหลือกว้างๆเนี่ย ครับลองเหยียบดูครับ สองร้อย เมตร ดูช่วงการเปลี่ยนเกียร์นะ เนี่ยบอยยังไม่รู้สึกถึงการเปลี่ยนเกียร์เลย ระบบเกียร์ดีมาก ซี วี ที ตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูช่วงล่างกัน ขึ้นหอยดูกันว่ารถใหม่ๆแบบนี้ขึ้นหอยแล้วดูโช้คดูทุกอย่างของช่วงล่างเป็นอย่างไร ไปชมครับป่ะ มาครับ เดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างของเจ้า SUZUKI SWIFT คันนี้กัน นี่ครับ ดูโช้คก่อนเลยเนี่ย โช้คใหม่ๆ สวยๆ เลยไม่มีคราบเยิ้มไม่มีอะไรเลยนะ นี่ดูปีกนกเนี่ย นะครับ ไม่มีรอยกระแทกเลยดูคานครับ สวยๆนี่ ไม่มีรอยกระแทกไม่มีรอยขูดเลย อีกฝั่งเช่นกันครับเนี่ย นะครับโช้คเดิมๆสวยๆ ดูภายล่างครับ ด้านล่าง แผ่นพลาสติกไม่มีรอยถลอกเนี่ย มาท่อไม่มีผุเลย มาดูด้านหน้าครับ ดูข้างหลังเครื่องก่อนเลยเนี่ย ข้างหลังเครื่องเนี่ย ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้ม สวยกริบ ไม่เคยโดน ไม่เคยผ่านมือช่างนะ คันนี้ครับนี่ ดูโช้คครับ เห็นไหมครับโช้คเดิมๆสวยๆดูยางหุ้มเพลาเนี่ย marking color เนี่ยเห็นไหม ทุกอย่างอยู่ครบเนี่ยสวยๆเลยดู marking color เนี่ย อ่ะอีกฝั่งใช่ไหมครับ นี่ยางหุ้มเพลา ดูโช้คด้านบน สวยกริบครับคันนี้การันตีว่าสวยกริบเลยเดี๋ยวเราไปฟังเรื่องยอดผ่อนแล้วก็ราคาของตัวรถกันครับว่าผ่อนเท่าไหร่ได้เป็นเจ้าของคันนี้ไปชมกันครับป่ะเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ SUZUKI SWIFT คันนี้น่ารักน่ารักแบบนี้น่าจะถูกใจท่านผู้ชมหลายๆท่านรีบมาฟังราคากันก่อนเลยดีกว่าสำหรับคันนี้ครับเป็น SUZUKI SWIFT ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จด สองพันยี่สิบสอง เป็นตัว หนึ่งจุดสอง GLX ตัวท็อปนะครับนะบอยขายท่านผู้ชมเพียง สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพันสี่ร้อยสิบสอง บาทเท่านั้นครับใครถูกใจหาคันนี้อยู่ทางนี้เลยครับ คิว อาร์ Code บอยรีบ add ไลน์หาบอยนะครับบอยมีคันเดียวสวยๆแบบนี้สำหรับคันนี้นะสภาพป้ายแดงแบบนี้ทักไลน์หาบอยครับทักก่อนได้เป็นเจ้าของก่อนครับสำหรับวันนี้บอยขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.